เรื่องที่สนใจคือเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตล่าสุดแล้วมีคนไทยหนึ่งคนครับที่ขึ้นโพเดียมในการแข่งขันระดับโลกด้วยครับ คนไทยที่ว่าเนี่ยขึ้นโพเดียมในการแข่งขัน MotoGP นะครับเป็นธัชกรนะครับที่ขึ้นโพเดียมไป ก็เป็นการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ ดาวรุ่งชิงแชมป์โลกในรายการ Red Bull MotoGP Rookies Cup ครับ 2021 สนามที่ 4 โดยความเร็ว race ที่ 2 ที่ซักเซนริงเซอร์กิตในเยอรมันนะครับ ก็เป็น support race ของ MotoGP ด้วย ซึ่งมีคนไทยอยู่ในนี้ครับ นั่นคือธัชกรบัวศรีดาวรุ่งวัย 20 ปีจากโครงการ Honda Race to the Dream สร้างผลงานโดดเด่นอย่างต่อเนื่อง race แรกคว้าอันดับ 10 มานะครับ เริ่มต้นออกสตาร์ทใน race 2 ที่ grid ที่ 10 เหมือนเดิมครับ โดยธัชกรนั้นออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมเบียดไล่มากับ 3 อันดับแรกอย่างดานิเอลโอกาโดจากสเปนและมาเตโอเบอร์เตเล่จากอิตาเลียน ก่อนที่จะเข้าป้ายในอันดับที่ 3 ด้วยเวลา 28 นาที 36.095 วินาที เป็นคนแรกครับที่คว้าโพเดียมในรายการนี้ และก็ตามหลังผู้ชนะอย่างเบอร์เตเล่เพียงแค่ 2.529 วินาทีครับ ผ่านการแข่งขันไปแล้ว 4 race 8 race ขออภัยครับ ของปีนี้ธัชกรนั้นขึ้นประเดิมโพเดียมแรกขึ้นมารั้งอันดับที่ 10 บนตารางแชมเปี้ยนชิพ เก็บเพิ่มเป็น 46 คะแนนครับ โดยในสนามต่อไปนั้นจะแข่งขันวันที่ 7-8 สิงหาคมนี้ ไปแข่งขันที่ประเทศออสเตรียที่สนาม Red Bull Ring ครับ นั่นคือวงการมอเตอร์สปอร์ตแรกกับ MotoGP ไป